ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ ซึ่งว่า เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะที่นาคทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะรีบลงให้เลยนะคะ เพื่อนพี่เราก็หาข้อมูลเก็บข้อมูลไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไป ตัดแล้วก็เดี๋ยวไปดับกับชุดวัดใจกันนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะหวยรัฐบาลไทยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่เมื่อวานบนนะคะออกศูนย์สามเจ็ด เลขล่างนะคะก็คือเก้าห้านะคะ ก็ประมาณนั้น แล้วชุดนี้นะคะจะเป็นชุดดับบนนะคะ เพื่อนพี่นะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าขอปรับกล้องนิดนึง จะได้เห็นแบบชัดๆ เห็นไหมเอ่ย อ่าประมาณนี้เนี่ยค่ะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้งวดที่แล้วนะคะ ก็คือดับที่เก้านะคะ เพื่อนพี่หวยออกศูนย์สามเจ็ดก็คืออยู่นะคะ แล้วงวดนี้นะคะ งวดนี้เพื่อนๆพี่ดูตัวที่หน้าวงสีแดงนะคะ ก็คือดับที่หนึ่งนะคะ ดับที่หนึ่งนะคะ สูตรนี้เนาะแล้วก็สูตรนี้นะคะ สูตรนี้งวดที่แล้วดับไปที่เก้านะคะหวยออกศูนย์สามเจ็ดนะคะศูนย์สามเจ็ดนะคะ ก็คือดับอยู่นะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้ดับไปที่ สามหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะเพื่อนพี่สามนะตัวนี้สามนะคะ ดับไปที่หลักสามนะคะ เพื่อนพี่ดับไปที่หลักสามนะ อันนี้คือดับสามนะคะ งวดที่แล้วก็คือดับอยู่นะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ สูตรนี้งวดที่แล้วคือดับหกนะคะหวยออกศูนย์สามเจ็ดนะคะ ก็คือดับอยู่นะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะ ดับไปที่เก้านะคะ เพื่อนพี่ สูตรดับบนน่าจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวนะคะ แต่ทั้งหมดนี้คือจะมีอยู่สามสูตรนะคะ น่าจะใช้แค่สูตรนี้สูตรเดียวนะคะ คือไปดับกับชุดวัดใจบนนะคะสามสูตรนี้จะเป็นสูตรดับบนหลักสิบหน่วยเท่านั้นนะคะ เพื่อนพี่ จะเป็นสูตร ดับบนหลักสิบหน่วยเท่านั้นนะคะสามสูตรนี้นะคะเนาะอันนี้ดับหนึ่งอันนี้ดับสามอันนี้ดับเก้านะคะ แต่สามสูตรนี้น่าจะใช้แค่สูตรเดียวนะคะ น่าจะใช้สูตรนี้ไปดับกับชุดวัดใจบนนะคะ เพื่อนๆที่พีแคปได้เลยนะคะ ที่นาคเลือกใช้สูตรนี้ก็เพราะว่า สูตรนี้เขายังไม่เคยหลุดนะคะ แต่สูตรนี้ก็คือ ของเขามันก็หลุดมาแล้วแหละหนึ่งครั้งนะคะเนาะแต่คือ เอาแบบชัวร์ๆนะคะ เพื่อนพี่เอาแบบสูตรที่ยังไม่ไม่เคยหลุดนะคะนาคก็ขอใช้สูตรนี้นะ แต่เพื่อนๆพี่ๆก็สามารถที่จะเอาสองสูตรนี้คือไปตัดได้นะคะเนาะแต่ทุกอย่างนะคะ อ่าสูตรนี้นะคะมันน่าสูตรเนี้ยนาคเคยทำเก็บไว้นะคะ มันจะหลุดหนึ่งปีจะหลุดอยู่ประมาณสองงวดนะคะ จะหลุดอันนี้มันหลุดมาแล้วหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะคะ แต่สูตรนี้นะคะหนึ่งปีจะหลุดแค่สองครั้งนะคะ คืออันนี้ของเขามันหลุดแล้วสองครั้งมันน่าจะยาวได้นะคะน่าคิดว่าประมาณนั้นนะ ปกติแล้วสูตรแต่ละสูตรที่นาคเอามาลงเนี่ยคือ หนึ่งปีจะหลุดไม่เกินสองครั้งนะคะนาคถึงจะเอามาลงนะคะ แต่ถ้าหลุดสามหลุดสี่นี้คือนาคไม่เอาละนาคคัดออกคัดออกคัดเก็บไว้เลยนะคะ สูตรนั้นเนี่ยค่ะ แต่สูตรเนี้ยคือเนี่ยมันหลุดมาแล้วสองสูตรนี้คือหลุดมาแล้วหนึ่งส่วนสูตรนี้นะคะก็คือยังไม่เคยหลุดนาคก็จะใช้สูตรนี้ไปตัดกับชุดวัดใจบนนะคะ คือสูตรเดียว สามสูตรนี้เป็นหลักสิบหน่วยเท่านั้นนะคะอ่าเพื่อนๆพี่แคปได้เลยนะคะ อันนี้คือนาคทำเสร็จแล้วนาคก็จะทยอยเลขดับดับเดียวดับคู่ลงให้ดูก่อนนะคะเนาะ ตามที่นาคเคยทำลงอยู่ทุกๆครั้งนะคะ แต่ถ้างวดไหนที่ว่านาคไม่ทันนะคะนาคก็จะรวบรัดตัดตอนให้เลยนะคะเนาะเพราะว่าตอนนี้คืองานก็เยอะนะคะ เพื่อนพี่เนาะทั้งอีกอย่างนึงก็คือนาคคนเดียวนะคะเนาะนี่ค่ะเพื่อนๆพี่ดูนะคะ แล้วงวดที่แล้วนะคะ ที่นาคเอาชุดเนี้ยไปดับมันเป็นหลักหกนะคะหกอยู่นะคะ เพื่อนพี่หกก็คือดับอยู่นะ แล้วงวดเนี้ยคือมันดับเก้านะคะ งวดนี้ดับเก้าดับที่เก้านาคจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวนะคะ อืม ดับเก้าเหรอ อืม เก้าตัวเดียวนะคะเพื่อนพี่น่าจะเอาชุดนี้ไปดับ ที่ชุด วัดใจบนนะคะน่าใช้เลขหลักเดียวสูตรเดียวก็คือสูตรนี้แต่เพื่อนๆพี่ๆก็ไม่เป็นไรเพื่อนพี่ก็ดูสามสูตรไปนะคะเนาะแต่ถ้าจะเอาแบบว่า สูตรที่ยังไม่เคยหลุดเลยก็คือเน้นมาที่สูตรนี้นะคะอันนี้คือเป็นดับ เขาเรียกว่าดับตลอดกาลนะคะคือดับดับยังไม่เคยหลุดนะคะสูตรนี้เนาะนาคก็ใช้สูตรนี้นะคะ คือนาคขอเลือกใช้แค่สูตรเดียว นี่ค่ะ เพื่อนๆพี่แคปได้เลยนะคะ เดี๋ยวลงสูตรดับนี้เสร็จเดี๋ยวนาคจะลงสูตรดับล่างนะคะ ดับล่างนาคก็ทำเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ เพื่อนพี่แล้วก็ ช่อง YouTube ของนาคก็จะมีคลิปพระเครื่องนะคะ สินค้าที่อยู่ในร้านนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆพี่แคปไว้เลยนะคะ เพราะว่าสูตรเนี้ยคือ คือมันมันเดินถามว่าโอเคไหมมันก็คือโอเคนะคะเนาะ ไม่รู้อะนาคนาคชอบนะคะ ถ้าเป็นสูตรนี้สูตรไหนที่มันเดินดีนาคก็พยายามจะเอาลงนะคะเนาะ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าช่องของนาคก็สนับสนุนในสิ่งที่ถูกกฎหมาย แล้วก็สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทยเท่านั้นนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็สวัสดีนะคะ